สวัสดีครับ ดึกดึกดึกนี้
Dua kali.
บุกาลิปะ มารีวิวเซเว่นมาเลเซียกลางดึกครับผม
Okey, capcay dia ada sekali dah dalam tu.
โอเค
Okey, masih.
โอเค มาสิ นานไม่ได้3 ปีจากไป เซเว่นมาเลเซียพัฒนาขึ้นเยอะ มีหลายสิ่งหลายอย่างกว่าแต่ก่อน เมื่อก่อนเซเว่นมาเลไม่รู้จะกินอะไร มีแต่โรตี เดี๋ยวนี้ก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันใช้ได้ โอเค พัฒนาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ 3 ปีจากไป อ๋อ แต่ประตูต้องเปิดเองครับ ไม่เหมือนบ้านเรา ยังต้องเปิดประตูเอง เซเว่นมาเลเซียครับ